หมู่ที่2บ้านเหล่าไฮตำบลเหล่าไฮอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร ได้รับทราบและอนุโมทนาว่า วัดไผ่ขี้ฮุ้งบ้านเหล่าไฮหมู่ที่2อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร ด้วยความตั้งใจจริงด้วยสัจจะบารมี ได้รับการยกสถานะจากวัดร้างขึ้นเป็นวัดที่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษา ถูกต้องตามกฎหมายตามกฎระเบียบสมดังเจตนาของหลวงปู่อุดมศาสนธรรมและพระเดชพระคุณอดีตพระพรหมกวีวรวิทย์คังคปัญโยปริยนธรรม8ประโยค ถูกต้องทุกประการณการบัดนี้
สา ธุชยันโต โพธิยาโมเล สักยานังนันทิวันตโน เอวังตวังวิจโย โห อิจยาสุจยมังคะเลอปราจิตปังลังเกติเส วัตวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุภา ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปตากินังปตากินังมโนกรรมังปณิติเตปตากินาปตากินานิกตวานะ ลา เต ปา
ด้วยสายเนตรอันยาวไกลของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ท่านอนุศาสตร์ตั้งคณะกรรมการอันประกอบด้วยคณะสงฆ์จากสำนักงานเจ้าคณะใหญ่แห่งตะวันออกและเจ้าหน้าที่สำนักงานพุทธศาสนา ท่านคาดว่ายังไงมาที่นี่จะต้องรับความดีงามเกิดขึ้นแน่นอนหลวงพ่อก็เลยฝากหลวงพ่อทองคำ มามอบให้เป็นเครื่องระลึกถึงกับญาติโยมกับคณะสงฆ์ทุกๆรูปว่านึกถึงเวลานี้วันที่ 29 ครั้งใดณ บ้านเหล่าไห่แห่งนี้จะได้รู้ว่าพวกเรามีส่วนในการทำให้วัดนี้เป็นวัดที่ถูกต้องสมบูรณ์ จะได้เกิดบุญเกิดกุศลทุกๆอิริยาบถ ทั้งขณะยืนเดินนั่งนอน แม้แต่นอนหลับก็ได้บุญได้กุศล ขอเชิญญาติโยมทุกคนมารับกับหลวงปู่ ผู้เป็นต้นธาตุต้นธรรมในการที่ทำให้นี้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ขอเจริญพร แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปนะครับ รับหลวงพ่อทองคำจากวัดไตรมิตรวิทยาราม